ดีครับ วันนี้วันที่1เดือนกรกฎาคมนะครับ ก็มีของมาลงที่ร้านพัฒนาภัณฑ์เช่นเดิมนะครับ ร้านก็อยู่ทางด้านหน้า พระล่วงนะครับ ของก็มีรองเท้ามีกระเป๋าให้เลือกชมมากมายนะครับส่วนวันนี้ของที่มานะครับ ก็จะเป็นรองเท้านะครับ สีสันสวยงามมีหลายแบบนะครับ รองเท้าก็จะเป็นรองเท้า แจ็คนะครับของลีโอครับ สีดำแล้วก็สีกรมนะครับ ก็จะ แจ็คสีดำนะครับ ก็มา เบอร์ 42 เบอร์ 43 นะครับ มาเติมสต็อกที่ขาดไป ให้ครบๆนะครับ เชิญ ครับ แล้วก็จะเป็นรองเท้า ลีโอนะครับ สีดำเบอร์ 40 นะครับลีโอกรุ๊ป วนผลิตได้เลยนะครับ ลีโอกรุ๊ปนะครับ ขายถูกๆของทางร้านแล้วก็เป็นสลิปออนครับ ของ ASI Sport นะครับ สีดำ ตัวนี้มาตั้งแต่เบอร์ 40 ถึงเบอร์ 45 เลยครับ ลืมให้ดูป้ายของแจ็คนะครับ เป็นของลีโอนะครับ แล้วก็จะมีอีกรุ่นหนึ่งครับ เป็นรุ่นหนังครับของ Camel Camel มาตั้งแต่เบอร์ 40 ถึง 45 ครับ Camel เบอร์ 40 ถึง 45 นะครับ นี่วันผลิตครับ 16 มิถุนายน 65 เป็น CM 106 นะครับ Camel เด้งๆของแท้ใหม่เอี่ยม ครับ 40 ถึง 45 ครับ ASI 39 ถึง 45 ครับ
มีตัวนี้ด้วยนะ
ตัวนี้เบอร์ 40 ครับ แล้วก็ Leo อ๋อ มีเพิ่มตัวอีกตัวหนึ่งครับ เป็นคลิกรองเท้าคัตชูหนังครับ ช่วงนี้ขาดตลาดนะครับ ต้องรีบมาจับจองกันไปนะครับ ตอนนี้เบอร์ 43 มาเบอร์อะไรมั่ง
40 ถึง 44
มาเบอร์ 40 ถึง
40 ถึง 45
40 ถึง 45 ครับ มาเลือกชมเลือกดูได้เลยนะครับคลิปโครงใหญ่เหมาะสำหรับคนเท้าใหญ่ มาได้เลยนะครับ หัวเน้นๆเลยสวัสดีครับ